เอาละครับผมสกับตอนนี้ครับคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel แต่วันนี้วันนี้อยู่ในเกม Zone Four กันอีกแล้วฮะวันนี้เราจะมาทำการซื้อแพ็กเกจที่มันจะมี item shop Carnival ในวันที่เท่าไหร่วันที่ สิบสอง ก็คือวันนี้แหละ มันจะมีอ่า item flash sale ครับที่ขายอยู่ตอนนี้คือลดราคาเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรขายบ้างอ่ะเนี่ยฮะนี่คือไอเทมที่มีขายอยู่ในตอนนี้ในในกิจกรรมนี้นะฮะตอนนี้เวลาที่เหลืออยู่มันจะเหลืออีกหกนาที คือเขาจะขายประมาณห้าชั่วโมงมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกว่าอันไหนถูกขายไปเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวขอ refresh ดูอีกรอบนึงก่อนนี่อันนี้จะหมดแล้วอันนี้หกสิบสามบาทสามสิบอันเนี่ยหกสิบสามบาทมันจะตกอันละเท่าไหร่เนี่ยสามสิบอันคูเอ้ยหารหกสิบสามดิสามสิบอันหารหกสิบสาม ตกอันละสี่สิบตังค์เองอะถูกมากส่วนไอเทมที่ผมคิดจะซื้อผมว่าจะซื้อไข่เนี่ยไข่นี่ยี่สิบอันหารสองร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิสองร้อยหารยี่สิบสิตกอันละสิบบาทถ้าปกติแล้วเนี่ยตามที่พ่อค้ากดของ ดี อี ขายเนี่ย เขาจะขายอันละสิบสี่บาทถ้ายี่สิบอันคูณสิบสี่มันจะตกสองร้อยแปดสิบบาท ซึ่งเราจะประหยัดไปแปดสิบบาทถ้าเราซื้อ flash sale ตอนนี้แล้วก็จะมีของอย่างอื่นมากมายเลย เนี่ยมีเบ็ดเบ็ดอันนี้เขาขายกันเท่าไหร่วะแล้วก็มี เนี่ยไอเทมพวกเนี้ย แต่ว่าไอเทมพวกเนี้ยแพงนะแต่ว่าของดีนะดูดิ ได้ที่ขุดสิบอันได้ จี อี สิบอันแล้วก็ mega ร้าน mega นะร้าน mega จะมีขายแค่ช่วง flash sale เท่านั้นนะ ร้าน mega เนี่ย แล้วก็มี Extreme Festival แต้มมาห้า ห้าสิบอัน ร้าน mega มีขายแค่ช่วง flash sale เท่านั้นปกติจะไม่มีขายร้าน mega นี่ นี่ร้าน mega ร้าน mega เสียภาษี สามเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแล้วก็ได้ของอย่างอื่นด้วยก็คือในแพ็คอะพอคำนวณแล้วมันมันคุ้มแน่นอนเฮ้ยอันนี้อันนี้อันละเจ็ดบาทอันนี้อันละเจ็ดบาทหนึ่งร้อยบาทได้ยี่สิบอันหนึ่งร้อยบาทได้ยี่สิบอัน หนึ่งร้อยหารยี่สิบตกอันละเท่าไหร่ตกละห้าบาท เนี่ยตกอันละห้าบาทถูกมากถ้าไปขายอันละเจ็ดบาทยี่สิบอันคูณเจ็ดได้ร้อยสี่สิบกำไรสี่สิบบาทนะแต่ว่าอืมช่วงเนี้ยไอเทมพวกนี้ก็น่าจะราคาลงแหละจากตามพ่อค้ากด ดี อี อะ ไอเทมพวกนี้ก็น่าจะราคาถูกขึ้นคอยดูนะเดี๋ยวจะมีคนจัดโปร ที่ลดราคาไอเทมพวกนี้แหละที่มันมีใน flash sale นั่นแหละมันต้องมีแน่ๆอืมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองซื้อ แพ็คนี้ดูยี่สิบไข่แล้วเรามาเปิดกันนะสองร้อย เอ้ยไม่สามารถซื้อได้เนื่องจาก อ่าเกิน limit เกิน limit อะไรอ่ะ อ๋อ มันจำกัดแค่ หนึ่งพัน อันน่ะโอ้โอ้โหเซ็งเลยจำกัดแค่ หนึ่งพัน อัน อ๋อมัน โอเคโอเคมันครบแล้วมันครบแล้วอ่ะ อืมแล้วมีอะไรที่เราซื้อได้อีกเนี่ยอ่ะมา มันหมดอะเออ Flash Sale ผมก็ลืมดูว่ามันจำกัด อ่ะ วันนี้ เราก็เลยเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน มาเป็นไข่ แซด เอ็ม แล้วกัน แต่ว่าไข่ แซด เอ็ม ก็ได้แค่สิบอัน เพราะว่ามันก้อนละยี่สิบห้าบาท มันลูกละยี่สิบห้าบาทนะ อ่ะ เรียบร้อย ได้ไข่ แซด เอ็ม มาแล้ว เฮ้ย ว่าจะซื้อไข่ Flash Sale พลาดเลย เราลืมดูอ่ะ เราลืมดูเลยว่ามันจำกัดแค่ หนึ่งพัน สิทธิ์อ่ะ แต่ว่า มันก็ครบเร็วมากนะ หนึ่งพัน สิทธิ์ เออ แป๊บเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในไข่ แซด เอ็ม นี่จะมีอะไรบ้าง นี่ มีของที่อัพเข้ามาใหม่นะ คือเนี่ย Chicken Hat นี่ ส่วนของที่แพงๆเลยก็แบบ เนี่ย หัวเนี่ย Tiger Mask แล้วก็ ไอ้สองอันเนี้ยแต่ก่อนแพง แต่เดี๋ยวนี้ไม่แพงละ แล้วมันมีอะไรอีกเนี่ยที่พอจะได้ โอ้โห ก็ไม่มีแล้ว ลุ้นอย่างเดียวให้ได้ ของใหม่ หรือไม่ก็ Tiger Mask ไปเลยฮะ ลูกแรกฮะ ปึ๊บ มีชื่อขึ้นไหม ไม่มี โอ้โห เข็มฉีดยา เข็มฉีดยา อื้อหือ อย่างเงี้ย ชื่อขึ้นปะ ไม่ขึ้นว่ะ โอ้โห ไม่ได้ไอเทมเลยเหรอ โอ้โห บัตรโรงแรม โอ้ย ไม่มีชื่อ โอ้โห บัตรฮาเลม อีกห้าใบ โอ้โห โอ้โห คาถายูนิค เอ้า มันจะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โห ระดับแรก็ยังดีวะ นี่ไม่งแต่ยูนิค โอ้โห เรียบร้อยผมว่า ผมว่าเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้โห ดูได้ อันนี้มาสองอันครับ คาถายูนิค คาถายูนิค ห้าหมื่นนะ เนี่ย ห้าหมื่นไม่ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า เปิด เปิดให้มันหมดนะฮะ อ่ะ โอ้โห แล้วก็ใบ ลงไอเนี้ย ใบลงอะไรวะ ลงจีน โรงแรมอะไร โอ้โห โคตรเกลือเลย ไม่น่าเลยเนาะ เราไม่น่าดื้อเลยอะ เรา เปิดไข่ ไอ้นี่ก็จบแหละ เรามาซื้อไข่อันนี้ก็จบแหละ ลูกละสิบสี่บาท เนี่ย ก็จบแหละ โอ้โห เราไม่น่าไป ซื้อไข่ แซด เอ็ม เลยอะ เกลือมาก โอเค